อีกหนึ่งข่าวเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับที่จังหวัดนครราชสีมาเขาบอกว่าไปเจอกับโคลน
อืม
ที่มันไหลเหมือนกับลาวา
เราเคยเล่าไปแล้วรอบหนึ่ง
ค่ะ
ใช่
ว่ามันมีโคลนผุดขึ้นมา
จริง
แต่ทีนี้มันมีเรื่องราวของความเชื่อด้วยเขาไปเจอกับก้อนหินที่มีลักษณะคล้ายๆกับกุมารทอง
ค่ะ
เฮ้ย
แบบนี้ชาวบ้านเขาก็ยิ่งฮือฮากันไปใหญ่เอาไปดูกันหน่อยครับ
ฮะ
ทำไมดิฉันขนลุกอะ
อืมถ้าทางในสตูจะหนาวแล้วครับ
ลมมาเลย
<laughs> เอาตามที่ชาวบ้านเขาบอกนะครับที่จุดเกิดเหตุนี่แหละครับที่บ้านหนองกุงน้อยตำบลโคกกระเบื้องอำเภอบ้านเหลื่อมจังหวัดนครราชสีมานะครับหลังจากที่ชาวบ้านเขาพบสิ่งแปลกประหลาดที่มันผุดขึ้นมาจากท้องนาคล้ายกับลาวาเขาว่ากันว่ามันเป็นโคลน
อืม
แล้วเขาก็ปักป้ายเอาไว้ว่าจุดนี้อันตรายนะอย่าเข้ามาใกล้มันเป็นโคลนที่ไหลออกมาถ้าเกิดไปเหยียบไปโดนมันเข้าเกิดจมบุ้มหายลงไปคล้ายๆกับทรายดูดมัน
อืม ค่ะ
ค่ะ
อันตรายได้เหมือนกัน
ถูกต้อง
เตือนกันเอาไว้
ใช่แล้วครับเขาบอกว่าตรงนี้มีดินโคลนลาวาผุดขึ้นมาแล้วสี่จุดจากครั้งที่แล้ว
ค่ะ
ตอนนี้มาใหม่แล้วครับเพิ่มเป็นห้าจุดแล้วนะครับ
เพิ่มอีกเหรอคะ
อุ๊ย
ใช่ครับก็สร้างความแตกตื่นให้กับชาวบ้านเป็นอย่างมากนะครับว่าเอ๊ะทำไมโคลนผุดเนี่ยมันถึงเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมนะครับแล้วนอกเหนือจากนี้สิ่งที่พบว่าแปลกประหลาดเหมือนกันนั่นก็คือรูปของก้อนหินนี้ที่เขาไปพบไปเจอ
อืม
ค่ะ
อยู่ๆก็คล้ายมันดูเหมือนคล้ายกับกุมารทอง
อา
แล้วไปเจอตรงไหนรู้ไหมใต้โคลนลาวา
ตรงไหนคะ? อ้าว
อืม
คนเจอนี่ก็คือนางฉัตรพรวันหนองสาเป็นชาวบ้านที่พบหินก้อนนี้เล่าว่าหินมันโผล่ขึ้นมาจากบริเวณปากบ่อของลาวาโคลนเป็นสิ่งที่แปลกมากเมื่อมองดูมันมีลักษณะคล้ายกับกุมารทองอ่ะถ้ามองเผินๆมองผ่านๆมันก็มีความคล้ายอยู่คือข้างบนก็เป็นจุก
ค่ะ อ๋อ
ค่ะ เหมือน เหมือนเหมือน
จินตนาการกันแบบนั้น
อา
มีจุกผม แล้วก็เป็นคอ เป็นศีรษะ เป็นหน้าก็ว่ากันไป
ค่ะ
ครับผมเขาเลยเชื่อว่าน่าจะเป็นรูปปั้นของกุมารทองมาให้โชคลาภกับคนในชุมชน
อ
โอ้
ก็ว่ากันไปแบบนั้นเอ้าไม่รู้เหมือนกันนะว่าใครเขามองเป็นแบบไหนแต่ชาวบ้านเขามองกันมาเป็นแบบนี้นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเรื่องของโคลนผุดที่มันโผล่ขึ้นมาที่มันแบบว่าเป็นโคลนคล้ายๆลาวาเนี่ยมันยังต้องรอให้ทางเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบก่อนว่ามันเกิดขึ้นจากอะไรยังไง
า ค่ะ
ค่ะ
แล้วอย่าไปใกล้มันอันนี้มันมีความอันตรายของมันอยู่
ถูกต้องจริงๆคือตอนนี้เขาบอกว่าทางเจ้าหน้าที่เนี่ยน่าจะมีการล้อมรั้วเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะเพราะว่ากันไม่ใช่แค่กันแต่คนนะเพราะว่าสัตว์บางทีเนี่ยที่เขาไม่รู้เนี่ยเขาเดินตกลงไปเนี่ยอาจจะเป็นอันตรายได้ก็
อืม อืม
ค่ะ
จะต้องมีการล้อมรั้วเอาไว้เดี๋ยวรอตรวจสอบกันว่ามันเกิดขึ้นจากอะไรนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย
อ่ะ